ไปต่อกันเลยนะครับ เปิดกันแบบเบาๆก่อน Principal G Clean นะ Clean Energy เมื่อคืนกลับมาแล้วบวกไป 2.5%รับอานิสงส์ Sector Rotation แล้วก็ Yield ที่ปรับตัวลดลงนะครับ เมื่อคืนนี้นะครับผมอยู่กับดรอาร์มนะครับ ก็มีคนก็คือถามเลยว่าคาดหวังอะไรได้จาก Third Plenum นะ คุณสีจิ้นผิงเนี่ยเขาเน้นไปที่นี่เลย New Productive Force Solar Cell EV Car Lithium Ion นะครับ ก็คือเขาอยากจะทำแบบ New S Curve นะ แล้วก็อยากจะให้แบบ ประเทศจีนเนี่ยกลับมาเป็นผู้นำทางเทคโนโลยี อย่างไรก็ตามนะ ผมมีถามอาจารย์อาร์มเหมือนกันว่าแล้วแกจะกระตุ้นตลาดหุ้นเยอะขนาดนั้นไหม เขาบอกว่าถ้าโดยลึกๆแล้วเนี่ยคุณสีจิ้นผิงจริงๆเนี่ยเขาเน้นรากหญ้ามากกว่าในทุน ก็คือไม่ได้คาดหวังว่าจะมีการกระตุ้นแบบว่าเพื่อเอาใจตลาดหุ้นมากมาย แต่ว่าก็จะไม่ต้องการให้ตลาดหุ้นแบบพังเหมือนกัน จะต่างกับแนวคิดของคุณหลี่เฉียงนะ คุณหลี่เฉียงเนี่ยโอ้โหเมื่อวานได้ความรู้เยอะเลยจบจาก ต่างประเทศนะ U of Hong Kong แล้วก็จะมีความเข้าใจในระบบของการเติบโตของตลาดหุ้นว่ามันมีความสำคัญอย่างไรก็จะต่างกัน แต่ว่า แนวคิดสีจิ้นผิงเนี่ยจะเน้นรากหญ้าจะเห็นว่าเน้นไปที่แบบ local expenditure การขยายนะครับ อย่างล่าสุดเมื่อคืนก็มีบอกว่าจะเปลี่ยนพื้นที่ราบเป็นฟาร์มอะไรก็ว่ากันไปนะครับ อย่างไรก็ตามจุดที่ผมสนใจอยู่ตรงนี้ ย้อนกลับไปนะทุกคนเดือนมกราคม ปลายเดือนมกราต้นเดือนกุมภา จีนเนี่ยนะครับทำการ นะครับ limit short selling นะครับ ออกมานะครับว่า มีการให้แบบแบนเรื่อง short selling คือมีการ limit ไม่ใช่แบน 100%นะ ในเดือนหลังจากเดือนกุมภาเนี่ยถ้าเราดูกันนะปริมาณการ short selling เนี่ยเดือนกุมภาเนี่ยร่วงลงค่อนข้างเยอะเลยเห็นไหมครับทุกคน จาก 70,000 ล้านหยวนเหลือ 40,000 ล้านหยวน ซึ่งในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเช่นเดียวกันนะครับ ราคาดัชนี A share หุ้นจีนเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นค่อนข้างรุนแรงนะครับเมื่อ 2 วันที่แล้วเนี่ยก็เพิ่งมีการ ปรับออกนโยบายมาเพิ่มขึ้นนะอย่างแรกนะครับไป halt คือหยุดการดำเนินงานของ China Security Finance Corp เลยเป็น Stock Lending Provider คือคนที่ให้ยืมหุ้นอันดับหนึ่งของ ประเทศจีนเลยคือไม่ให้คนยืมหุ้นมาขายอ่ะเพราะ naked short เข้าใจว่าทำไม่ได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็เพิ่ม margin requirement เยอะมากเลยนะบางอันเนี่ยต้อง margin ต้องวาง margin 100% เลยถึงจะ short sell ได้บางกรณีเพิ่มเป็น 120% เลยดังนั้นเนี่ย เมื่อวานนี้ก็ได้มีประชุมกับทางทีม investment คุณแบงค์คุณเรอะไรนะครับก็เห็นว่ามันมีโอกาสนะที่การปรับฐานของหุ้นจีนรอบนี้ที่มันลงมาที่ retracement 50 เนี่ยอาจจะมีการเกิด leg ของการ rebound ได้ หลังจากที่ผม ทำการแบบหยุดไปในรอบก่อนหน้านี้นะครับ กองทุนที่แนะนำรอบนี้หลังจากวิเคราะห์กันอย่าง เต็มที่แล้วเนี่ยมาออกเป็น UOBSGC นะ United Greater China Fund นะครับดูผลการดำเนินงานนะแข็งแกร่งมากนะครับอย่าง 5 ปีเนี่ยผลตอบแทน 10% นะเทียบกับค่าเฉลี่ยในกลุ่มติดลบ 6% นะครับหรือปีนี้นะครับ6เดือนที่ผ่านมา 11% นะเทียบกับโดยรวมเนี่ย 3.7% นะครับแล้วก็มี standard deviation ที่ต่ำกว่าด้วย ผลตอบแทนเยอะ standard deviation ที่ต่ำกว่านะครับคือความผันผวนที่ต่ำกว่านะครับ พอไปดูไส้ในเนี่ยปัจจุบันเนี่ยกองทุนเนี่ยลงทุนใน A share จีน A share เนี่ยอยู่ที่ประมาณเกือบ 60% นะครับแล้วก็ไต้หวัน 33 แล้วก็ฮ่องกง 3% ก็จะมีบริษัทซีนุกนะครับหรือที่เรารู้จักกัน Petro China ก็คือน่าจะได้อานิสงส์ถ้าเกิดว่าตลาดหุ้น A share ฟื้นด้วยแล้วก็รวมไปถึงโอกาสสร้างอัลฟาหรือผลตอบแทนส่วนเพิ่มที่เหนือกว่าดัชนีนะครับโดยที่ อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจเนี่ยก็คือ ดัชนีหุ้นจีนนะมันมี correlation หรือความผูกพันที่ต่ำเมื่อเทียบกับตลาดหุ้นโลก S&P 500 นิเคอิจะเห็นว่า 0.4 0.5 0.4 นี่ถือว่าต่ำแปลว่า มันเป็นตัวหนึ่งที่ดีที่จะเหมาะกับการ diversify ด้วยเมื่อคืนเราเห็น NASDAQ ขยับแล้วถูกไหมดังนั้นเนี่ยเฮ้ยเราต้องหาตัว diversify ตัวกระจายการลงทุนมาใส่ในพอร์ตนิดนึงนั้นตัวนี้ก็เลยคิดว่าเป็นตัวที่ดีนะครับแล้วก็ผมลองเอา UOBSGC เนี่ยเปรียบเทียบนะครับกับกองทุนที่เป็น A share อย่าง SCBCHAA นะครับหรือว่าเป็น Passive หังเสงอย่างหัง ASPHSI นะปรากฏว่า 1 ปีที่ผ่านมาผลตอบแทนเนี่ยโอ้โหฉีกกันกระจายเลยนะครับเรียกได้ว่ากองทุนนี้ก็ฝีมือเยี่ยมจริงๆนะครับก็เลยเป็นที่มานะครับว่า เป็น New FundTalk Contrarian Call นะหลังจากที่เรา take profit Megatrend China แล้วก็ ตัวเรา stop loss ตัว SCBCHAA ไปนะก็ได้กำไรกันไปโดยรวมตัวขาดทุนไม่มากนะคิดว่ามาตรการ short sell ระลอก2เนี่ย น่าจะมีผลนะเหมือนเดือนกุมภาที่ผ่านมาและคาดว่าน่าจะมีการเพิ่มการกระตุ้นทางการคลังอาจจะไม่ได้แบบ direct ตรงที่ตลาดหุ้นแต่คงจะมีนโยบายการคลังผ่านการประชุมใหญ่ Third Plenum ที่จะเกิดขึ้นในระหว่างวันที่15ถึง17นะถ้าผิดคุณปั๊บแก้นะฮะ15ถึง17ถ้าผมจำไม่ผิดในสัปดาห์หน้าหลังจากนั้นเนี่ยน่าจะมีการแถลงออกมาโดยแนะนำซื้อกองทุน UOB Smart Greater China ซึ่งมีกองแม่เป็น United Greater China Fund นะครับไม่จบแค่นี้นะครับวันนี้มาเยอะจริงๆนะคุณผู้ชม แนะนำขายทำกำไร MEGA10-A และ TISCOAI หลัง S&P ทะลุ 5,600 จุดนะผมลอง mark ดูแล้วเนี่ยยังกำไรอยู่ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วรู้สึกว่ามันมีบทเรียนจากครั้งที่แล้วนะตอนพูดตรงๆเลยนะไม่แบบว่าไม่อายนะกับ MEGA10 China ครั้งที่แล้วเนี่ยตอนก่อนหน้านี้มันบวกไปเยอะมากไงเราได้มา profit taking กันที่ประมาณสัก 15% รอบนี้ก็เลยแบบไม่อยากซ้ำรอยอ่ะแล้วก็ call มา ได้ good return และ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ทั้ง 2 ตัว และเห็น sector rotation ด้วยจากหุ้นขนาดใหญ่ แล้วก็หุ้น tech ดังนั้นทำกำไรแนะนำทำกำไรนะครับ ก็เมื่อคืนนี้ แม้ไอตัว TISCOAI NYG Big Index ก็คือตัว NASDAQ AI Index เนี่ยลบแค่ 1%แต่ก็จะเห็นชัดว่ามันมีการrotation หุ้นเล็กชนะ NASDAQ ถึง 6%ในวันเดียวนะครับ S&P ก็ส่วนใหญ่กระจายไปที่หุ้นขนาด กลางมากขึ้น ดังนั้น Mag 7 ซึ่งหลักๆ ก็คืออยู่ใน Mega 10 เนี่ยมันอาจจะเกิดการ rotate เกิดขึ้นนะครับกำไรของหุ้นอีก 493 ตัวใน S&P 500 จะพลิกเป็นบวกในไตรมาส 2 นี้ ขณะที่กำไรของ Mag 7 เนี่ยจะโตน้อยลงนะครับ ดังนั้นเนี่ยจึงแนะนำขายทำกำไร TISCOAI และก็ MEGA10-A Bond Yield ปรับตัวลงแรง แต่หุ้น growth ดันพักฐานเฉย มันเกิดอะไรขึ้น เรายังหาคำตอบไม่ได้ แต่เทรดที่เราทำไว้เนี่ยกำไรอย่างเหมาะสม happy แล้ว เรา stay on the sideline รอดูอีกนิดนึงว่าควรจะ move ต่อไปยังไงนะครับ อันนี้คือคำแนะนำของ FundTalk Contrarian Call นะ ก็ถ้าเรา mark กันเนี่ยจนถึงวันที่ 10 นะTISCOAI เนี่ยบวกอยู่ประมาณ 12%ถ้าโดนเมื่อวานนี้ก็อาจจะเหลือ 11 MEGA 10 เหลือ 10 นะก็ถ้าโดนเมื่อวานนี้แต่ผมเชื่อว่าราคาคืนนี้อาจจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้น rebound เล็กน้อยนะก็กลมๆเนี่ยประมาณสัก 10%บวกลบนะครับ แล้วก็ตัวที่เป็น strong buy ก็จะเป็นตัว Principal G Clean นะ Clean Energy เนี่ยมาแล้ว แล้วก็ตัวนะตัว UOBSGC Smart Greater China คิดว่าก็เป็นการซื้อ น่าจะยัง ahead of the game อยู่นะ เพราะว่าตลาดเนี่ยก็ลงมาค่อนข้างเยอะแล้วก็เพิ่ง rebound ได้วัน 2 วันเท่านั้นเอง ขณะที่ FundTalk Contrarian Portfolio นะครับ Return ตั้งแต่ตั้งพอร์ตเนี่ยทำจุดสูงสุดเลยที่ 8%และในเวลาประมาณ เกือบเกือบ 6 เดือนที่ผ่านมา จะเห็นว่าพอร์ตเนี่ยมี TISCOAI แล้วก็ MEGA10-A อยู่ 45%ก็เป็นตัวอุ้มชูแล้วก็นำพามาสู่จุดนี้เลย มีนักลงทุนหลายคนก็ที่ลงทุนตามพอร์ตนี้ราย นักลงทุนระดับ Ultra หรือระดับ High Net Worth ก็ลงหลายท่านนะครับ นักลงทุนทั่วไปก็มาทักว่าลงตามพอร์ตนี้อยู่หลายท่านนะ ล่าสุดเนี่ย แนะนำแบ่งขายทำกำไร MEGA 10 15%นะ ย้ายไป UOB Smart Greater China แล้วก็ย้าย TISCOAI 10%นะ ย้ายไป AFMOAT-HA ซึ่ง AFMOAT เนี่ยผมไปดูมาแล้ว ส่วนใหญ่อะจะไปอยู่ในหุ้นที่ไม่ใช่ Mag 7 เป็นหุ้นกระจายไปนะครับเขากระจายอยู่ประมาณสัก 50 ตัวในหุ้นสไตล์ value ที่มีป้อมปราการนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นการปรับพอร์ตล่าสุดทำให้มีหุ้นอเมริกาอยู่ 30%นะ Emerging Market 25 จีน 15 Clean Energy ก็ส่วนใหญ่ก็ยังอยู่ในอเมริกาด้วยนะ 10%แล้วก็ Bond 20%นะครับ ก็อันนี้เป็นตัว FundTalk Contrarian Portfolio นะสรุปนะครับก็คือวันนี้นะ ถ้าตัว call นะแนะนำขายทำกำไร MEGA10-A TISCOAI เข้าลงทุนในจีนนะครับรับมาตรการ sell UOB Smart Better China แล้วก็มีการปรับพอร์ตนะลดหุ้น Growth แล้วก็หุ้น Mag 7 ที่อยู่ใน FundTalk Contrarian Portfolio ด้วยนะครับก็
ครับ
ประมาณนี้สำหรับมุมมองของ The Contrarian วันนี้มากันแบบเต็มๆเลยครับผม
ครับคุณผู้ชมถามมาครับถามพี่เจษว่าที่บอกว่าให้ขายทำกำไรแบ่งทำกำไรเนี่ยคือขายยังไงขายหมดพอร์ตเลยดีไหมหรือว่าขายเฉพาะส่วนที่ได้กำไรครับ
ครับผมก็จะเห็นว่า พอมันเป็น FundTalk Contrarian Call เนี่ยมันได้กำไรในจุดที่เราโอเคแล้วผมก็ profit taking คือ profit taking เลยแต่พอสังเกตใน FundTalk Contrarian Portfolio อีกครั้งหนึ่งนะ ผมยังคง TISCOAI กับ MEGA10-A ไว้อย่างละ 10% เห็นไหมครับ คือไม่ได้ออกหมด
อืม
แปลว่า
อืม
คือถ้าขาเทรดเนี่ยที่เป็น Contrarian Portfolio ก็คือมันกำไร ได้ happy กันหมดแล้วอ่ะผมว่าณวันนี้ใครขายก็น่าจะกำไรทุกคนนะไม่มากก็น้อยนะครับบางคนก็10กว่าเปอร์เซ็นต์ก็ ถ้าในแง่ของ trading ขายแต่ถ้าในแง่ของการจัดพอร์ตเนี่ยอย่าลืมว่าอเมริกาเนี่ยอยู่ใน index สูงถึงประมาณเกือบ 50% นะดังนั้นผมก็เลยยังมี TISCOAI กับ MEGA10 อยู่20แล้วก็เห็นไหมครับว่ามี MOAT อีก10ด้วยคือไม่ได้มองว่าอเมริกาจะถึงขนาดว่า ร่วงรุนแรงนะยังมีอเมริกาคงไว้อยู่ 30% เพื่อไม่ให้พอร์ตเนี่ยมันบิดเบี้ยวไปจาก global asset allocation เกินไปแต่ว่าก็จะเห็นว่ารอบนี้ผมไปบู๊ตรง emerging market ค่อนข้างมากเพราะว่าดอลลาร์อ่อนแบบนี้ด้วยมันจะเป็นผลดีต่อตลาดหุ้นตลาดเกิดใหม่แล้วก็จีนเนี่ยมันมีการปรับฐานในช่วงที่ผ่านมาด้วยนะครับก็
ครับ
เลยมีรายละเอียดประมาณนี้ครับ
ถ้าเห็นในภาพนี้คือภาพซ้ายเนี่ยเป็นพอร์ตเก่า ภาพขวาเป็นพอร์ตใหม่ใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ครับใช่ครับขอบคุณครับคุณปั๊บก็คือจากซ้ายเป็นพอร์ตเก่าแล้วขวาเป็นพอร์ตใหม่ใช่ครับ
ครับ ภาพซ้าย ครับก็ดูอย่างนี้นะฮะซ้ายคือสัดส่วนเก่านะครับใครมีสัดส่วนอยู่แบบซ้ายเนี่ยขยับขึ้นมาให้ใกล้เคียงกับแบบขวานะครับจะได้take profit ทำกำไรกันจากกำไรที่เราได้กันมาก่อนหน้านี้นะครับ